สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สายสตรองสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนผักพี่น้อง บ่ได้อยู่บ้านโดนพี่น้อง ฮ้างหมดสวนข้อย สิเริ่มมาปลูกใหม่พี่น้อง เห็นบ่ อุปกรณ์ข้อยนี่ฮ้างหมดแล้วพี่น้อง แล้วต้องเฮ็ดใหม่ปลูกใหม่พี่น้อง อันนี้หัวก็ลงมือปลูกหว่างมื้อสองมื้อที่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ อันนั้นกะเพรา นั่นกะเพรา อันนี้ผักอีตู่ แมงลักนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ต้นพริกเก่าพี่น้อง ต้นพริกเก่า อันนั้น อันนี้ของเก่าล่ะพี่น้อง มันแตกออกมาใหม่ เห็นบ่พี่น้อง มีพริกงามอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งต้นหอมข้อย แม่บ่อยู่ก็เลยแห้งหมดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็ต้นหอมพี่น้อง อันนี้เห็นบ่ พอมาอยู่ฮ่มเป็นใบหยิกๆ แมงลัก โอ้ย เป็นจั่งซี้เนาะ สิเอาไปใส่แดดจักหว่างจักคราวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปใส่แดด เฮ็ดจั่งใดน้อ สิวางกล้อง บ่ได้เอาขากล้องขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่สิวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง วางกล้องไปก่อน โอ้ย เอามาใส่แดดกันพี่น้อง ไปใส่แดดละบาดนี้ มันได้สู้แสงนำเขาพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้กินแมงลักพี่น้อง อันนั้นกะเพรา อันนั้นบักพริกพี่น้อง พอได้เก็บอยู่นั่น ตัดมัน มันแตกขึ้นมาใหม่พี่น้อง มันก็เลยได้กิน อันนี้แตกอยู่แต่เป็นเพลี้ย อันนี้ก็เริ่มแตก ฮ้างแล้วพี่น้อง ฮ้างแล้ว แล้วสิได้เฮ็ดใหม่อยู่พี่น้อง บ่อยู่บ้านเกือบเดือนพี่น้อง ได้เป็นลักษณะนี้แหละ กลับมา เดี๋ยวสิได้ปรับปรุงใหม่อยู่พี่น้อง สวนพื้นที่ 500 ไร่ข้อย <laughs> โอ้ย บาดทีนี้ มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยการอัปเดตสวนหย่อมพี่น้อง สวนหย่อม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆ เด้อจ้าที่มารับชมคลิปนี้เนาะ ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า